สปาเดเฮ้ยสปาเดเฮ โหเยอะขนาดนี้จะกินหมดไหมเนี่ย โหนี่คือหน้าตาของเวียงข้าวซอยฮะ
เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แนะนำว่าที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเองเริ่มจากเล็กๆค่ะแล้วค่อยๆขยายหรือว่าพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆก็ได้ค่ะ
สวัสดีครับผมพรานเจ๋งกับเพจโคตรเจ๋งครับวันนี้ เพจโคตรเจ๋งพามากินอีกแล้วครับ อยู่ที่เฮือนข้าวซอยครับเฮือนข้าวซอยอยู่ที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีครับลึกเข้ามาประมาณ10 กว่ากิโล ผมว่ารสชาติต้องโคตรเจ๋งโคตรอร่อยแน่ๆเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในร้านและก็รสชาติหน้าตาของอาหารว่าจะโคตรเจ๋งโคตรเด็ดโคตรโดนแค่ไหนไป
ชื่อพี่ปิ๊กรมนพัฒน์จันทิมาพรค่ะ ข้าวซอยที่ร้านนะคะ เราจะเป็นข้าวซอยที่มีรสชาติเข้มข้นค่ะ แล้วก็จะเป็นรสลักษณะเฉพาะของที่บ้านแม่ลำดวน คือแม่ของพี่ปิ๊กเนี่ยทำกินกันเองในบ้านค่ะ เป็นเมนูยอดนิยมเนาะเมนูขายดีจะมีเมนูข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อค่ะ แล้วก็เมนูแนะนำนะคะจะเป็น ข้าวซอยผัดแห้งไก่ หรือว่าข้าวซอยผัดแห้งเนื้อค่ะ และเมนู signature นะคะที่ไม่มีเหมือนใคร แล้วก็น่าจะเป็นที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยนะคะก็คือข้าวผัดซุ่มซ่ามค่ะข้าวผัดซุ่มซ่ามไก่หรือว่าข้าวผัดซุ่มซ่ามเนื้อ ก็หนึ่งก็คือรสชาติอาหารค่ะ เป็นรสชาติที่หาทานได้ยากเนาะข้าวซอย แล้วก็ เป็นข้าวซอยที่รสชาติเข้มข้นด้วยแล้ว ก็ยิ่งหายากไปใหญ่ค่ะ แล้วก็เป็นข้าวซอยที่ ได้นั่งในบรรยากาศแบบนี้ค่ะ มีต้นไม้ใหญ่ใต้ความร่มรื่นได้สูดอากาศบริสุทธิ์มันก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ค่ะ สิ่งสำคัญของร้านเราคือ 1 คนในร้านมีความสุข คนในร้านก็จะส่งความสุขให้กับลูกค้า ลูกค้าก็จะรู้สึกแล้วก็ได้รับตรงนั้น มันก็จะทำให้เขาแบบ มีความรื่นรมในการทานอาหารด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เบอร์โทรศัพท์ของร้านนะคะ 097 249 3964 ค่ะ พี่ปิ๊กรับเองค่ะ แล้วก็หรือนะคะจองผ่านเพจ inbox เพจได้เลยนะคะ เวียงข้าวซอยจอมบึงค่ะ จองมาทานอาหารก่อนนะคะ แล้วแอดมินเขาจะส่งพิกัดลับ ให้ลูกค้าเองค่ะ
ชื่อกาแฟ สปาดาเฮ้ยคาเฟ่สปาดาเฮ่คอฟฟี่ชื่อพี่เอครับ ถ้าเกิดคนเขารู้จักกันก็จิโกเอสปาดาเฮ้ยก็คือมาจากเพื่อนที่มาหา ก็เอ้ยสปาดาเฮ้ยสบายดีอะไรเงี้ยสบายดีเปล่า สปาดาเฮ่นี่ก็คือได้เครดิตจากอาจารย์เชาเขาก็ต่อให้ กาแฟไหมพี่อะไรเงี้ย เราก็ใช้เป็นกาแฟสดอะแหละแต่ว่าชงเป็นโบราณ ก็ปกติก็ ไม่ใส่นมก็คือตี 4ร้อนเย็น ชาร้อนชาเย็น แต่ถ้าเกิดใส่นมก็ ยกล้อ เป็นกาแฟโบราณทั่วไปก็มีชามีไมโลครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีโรตีเข้ามาเสริม จะเป็นสูตรแบบกรอบนอกนุ่มในอ่ะ แล้วก็มีเป็นท็อปปิ้งให้ก็คือเป็นนมข้น ตามะลิ กับไมโลผงจริงๆอ่ะตรงเนี้ยจะทำเป็นที่ตีมีด แล้วก็ นั่งกินกาแฟกันอยู่ทุกเช้าทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นแบบว่า รวมกันไปเลย
โหเยอะขนาดนี้จะกินหมดไหมเนี่ย โหนี่คือหน้าตาของข้าวซอยเวียงข้าวซอยฮะดีครับ หน้าตาดีเหมือนคนกินไหมฮะ <laughs> โอเคนี่มีทั้งข้าวซอย แบบน้ำแล้วก็ข้าวซอยแบบแห้งนะครับแล้วก็มีข้าวซุ่มซ่ามนะครับข้าวผัดซุ่มซ่าม เป็นเมนูแนะนำเมนู signature ของทางร้านนะครับตบด้วยของหวานโรตีไหม <laughs> โรตีไหมนี่คือโรตีไหมถามว่าเอากินโรตีไหมไม่ใช่นี่คือชื่อของโรตีนะครับแล้วก็มี กาแฟตีสี่ ถ้าใครติดตามดูนะครับว่ากาแฟตีสี่คืออะไรนะครับ ต้องมาที่นี่ครับ มากินถึงที่เลยนะครับ ชื่อร้านกาแฟก็อะไรสปาเดเฮ้ยสปาเดเฮ ใช่ไหมใช่ไหมพี่ <laughs> ชื่ออะไรนะ ชื่อร้านก็กวนมากสปาเดเฮ้ย คอฟฟี่ขับปาเดเฮ เฮ้ย <laughs> อะไร โอเคสปาเดเฮ้ยคาเฟ่สปาเดเฮ coffee เฮ้ยชื่อจำยากว่ะ <laughs> โอเค แล้วก็กาแฟสปาเดเฮ้ยคาเฟ่สปาเดแฮ coffee <laughs> ต้องมาที่นี่ครับ แค่ชื่อนี่ก็โอ้ย จำโคตรยากมากินกันเองนะครับ มีทั้งข้าวซอยนะครับ แล้วก็มี โรตีของหวานแล้วก็มีกาแฟที่โคตรชิลโคตร cool โคตรเป็นเอกลักษณ์ต้องมาที่นี่ครับ โคตรเจ๋งครับจะพาไปเที่ยวกินถ่ายที่ไหนครับ ติดตามแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube โคตรเจ๋งครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ จัดการ
ไปเที่ยวไปกินไปถ่าย บนท้องฟ้ายังมีแสงดาว มีเรื่องราวต่างๆมากมาย เก็บเอาฝันที่มันเรื่องราย มาเรียงมาร้อยเป็นเพลงให้เธอ
การเดินทางผ่านเรื่องราวมากมาย ผ่านรอยยิ้มและ